สวัสดีค่ะ วันนี้ ครูPimpim จะพานักเรียนไปเฉลยแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสี่ เรื่องการนำไปใช้และแบบฝึกท้ายบทไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสี่ การนำไปใช้ข้อที่หนึ่ง ผลการแข่งวิ่งเปรี้ยวนะคะ ดูที่สีเขียวชนะสีแดง สีฟ้าชนะสีเหลือง สีฟ้าชนะสีแดง สีเขียวชนะสีเหลือง สีแดงชนะสีเหลือง สีเขียวชนะสีฟ้า เติมคำตอบ เขาถามว่าสีเขียวชนะกี่ครั้ง ไปนับค่ะ สีเขียวชนะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม มาเขียนคำตอบค่ะ สีเขียวชนะไปสามครั้ง ต่อไปถามว่าสีฟ้าชนะกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สีฟ้าชนะไปสองครั้ง เขียนคำตอบลงไปค่ะ ต่อไปสีแดงชนะกี่ครั้ง ไปนับเลยค่ะ สีแดงชนะหนึ่งครั้ง เขียนเลขหนึ่งลงไปเลยค่ะ ต่อไปสีเหลืองชนะไหมคะ สีเหลืองไม่ชนะเลย ก็คือศูนย์ครั้งนั่นเอง ต่อไปค่ะ ถามว่าสีฟ้าได้อันดับที่เท่าไหร่ เพราะชนะไปกี่ครั้งคะ สีฟ้าไปดูค่ะ สีฟ้า สีฟ้าได้ลำดับที่สอง เพราะชนะไปสองครั้งนะคะ ต่อไปเขาถามว่า สีเขียวได้อันดับที่เท่าไหร่คะ เพราะชนะไปกี่ครั้ง ไปดูสีเขียว สีเขียวได้อ่าชนะไปสามครั้ง มากที่สุดเลย เป็นลำดับที่หนึ่ง ถูกต้อง ต่อไปไปดูสีแดง เขาถามว่าสีแดงได้เป็นอันดับที่เท่าไหร่ และชนะไปกี่ครั้ง สีแดงชนะไปแค่ครั้งเดียว เขียนเลขหนึ่งไว้ ได้เป็นลำดับที่สาม เขียนเลขสามลงไปนะคะ ต่อไปไปดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สอง ผลการแข่งขันกีฬา มีสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า ได้เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดงนะคะ ไปอ่านโจทย์ค่ะ รายการสุดท้ายเป็นการแข่งขันฟุตบอล สีเขียวได้เหรียญทอง สีแดงได้เหรียญเงิน และสีเหลืองได้เหรียญทองแดง จัดอันดับที่ของการแข่งขันกีฬาสีประจำปี โดยนับจากเหรียญทองก่อน ถ้าเท่ากันให้พิจารณาจำนวนเหรียญเงินและเหรียญทองแดงตามลำดับ เขาถามว่าสีแดงได้ลำดับอันดับที่เท่าไหร่ อ่ะ เราไปนับเหรียญทองกันก่อนนะคะ สีแดงมีหนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเลขสี่ลงไปค่ะ ต่อไปสีเขียวได้เหรียญทอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนเลขห้าลงไป สีเหลืองได้เหรียญทอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนเลขหกลงไป สีฟ้าได้เหรียญทอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเลขสี่ลงไป อ่าจากนั้นเราดูได้แล้วว่าสีใดได้เหรียญมากที่สุด สีเหลืองนั่นเองได้เหรียญทองมากที่สุด เป็นลำดับที่หนึ่ง ต่อไปสีเขียวรองลงมาจึงได้เป็นลำดับที่สอง ต่อไปมีสีแดงกับสีฟ้า มันเท่ากัน ได้สี่เหรียญเท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องไปดูที่เหรียญเงิน นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนเลขหกลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนเลขหกลงไป เท่ากันอีกแล้วนะคะ เท่ากันอีกแล้ว เราต้องไปดูที่เหรียญทองแดงค่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนเลขหกลงไป และไปนับข้างล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเลขสี่ลงไป เราจะได้สีแดงเป็นลำดับที่สามนะคะ แล้วก็สีฟ้าเป็นลำดับที่สี่ จากนั้นมาตอบคำถามเลยค่ะ สีแดงถามว่าได้ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ อันดับที่สาม เขียนเลขสามลงไป สีเขียวได้อันดับที่เท่าไหร่ อ่า สีเขียวได้อันดับที่สอง เขียนเลขสองลงไปค่ะ ต่อไปถามว่าสีเหลืองได้อันดับที่เท่าไหร่ สีเหลืองได้อันดับที่หนึ่ง ต่อไปสีฟ้าได้อันดับที่เท่าไหร่ สีฟ้าอันดับที่สี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปทำแบบฝึกท้ายบทค่ะ การแข่งขันโยนลูกแก้วข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่ลูกแก้วตกลงไปในแต่ละช่องของแต่ละสี แล้วรวมคะแนนนะคะ ไปดูสีแดงค่ะ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดงจะได้คะแนนเท่าไหร่ไปดูค่ะ เป็นตัวอย่างนะคะ ดูที่ช่องเลขสามมีกี่ลูกคะที่ตกลงไป มีหนึ่งลูก เพราะฉะนั้นจะเขียนเลขสามไปหนึ่งครั้ง ต่อไปนะคะ ไปดูช่องที่เขียนหมายเลขหนึ่งมีกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สองลูก เขียนเลขหนึ่งไปกี่ครั้งคะ สองครั้ง ต่อไปไปดูที่ช่องหมายเลขสองตกไปกี่ลูกคะ สามลูก เขียนเลขสองไปหนึ่ง สอง สามนะคะ เราจะมารวมคะแนน สามบวกหนึ่งเป็น สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เขียนเลขหนึ่งนำหนึ่งลงไป ยากไหมคะ ต่อไปไปดูสีฟ้าค่ะ สีฟ้านี่เราต้องเติมตัวเลขเอง อ่ะ ช่องหมายเลขสามตกลงไปกี่ลูกคะ หนึ่งลูก ก็เขียนเลขสามไปหนึ่งครั้ง นั่นเอง ต่อไป หมายเลขหนึ่งตกไปหนึ่ง สอง สาม ตกไปสามลูก ก็เขียนเลขสามไป เขียนเลขหนึ่งไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ต่อไป หมายเลขสองตกไปกี่ลูกคะ สองลูก เขียนเลขสองไปสองครั้ง หนึ่ง สอง อ่ะ จากนั้น รวมคะแนนค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ ถูกต้อง เขียนเลขหนึ่งนำศูนย์ลงไป ต่อไปไปดูสีเขียวนะคะ สีเขียวในช่องหมายเลขสาม ตกลงไปกี่ลูกคะ สองลูกนั่นเอง เขียนเลขสามไปสองครั้งค่ะ เขียนเลขสาม แล้วตัวต่อไปก็เลขสามอีก อ่ะ จากนั้นไปดูที่หนึ่ง หนึ่งตกไปกี่ลูกคะ สามลูก เพราะฉะนั้นเขียนเลขหนึ่งไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เขียนเลขหนึ่งสามครั้ง ต่อไปเขียนเลขสองไปกี่ครั้งคะ สองครั้ง เพราะตกไปสองลูก เขียนเลขสองค่ะ จากนั้นก็เขียนเลขสองอีก ต่อไปรวมคะแนนค่ะ สามบวกสาม สามบวกสาม สามแล้วสี่ ห้า หก โอเค ได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสอง เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสอง สิบเอ็ดแล้วสิบสอง สิบสาม เขียนเลขหนึ่งนำสามลงไป อ่ะ จากนั้นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองเราจะรวมคะแนนได้เท่าไหร่ไปดูค่ะ ช่องหมายเลขสามตกลงไปสองลูกแก้ว เขียนเลขสามลงไปสองครั้ง ค่ะ สาม สองตัว โอเค จากนั้นไปนับหมายเลขหนึ่งค่ะ ตกลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ตกลงไปตั้งสี่ลูก เขียนเลขหนึ่งไปสี่ครั้งค่ะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ต่อไปดูที่หมายเลขสองตกลงไปสองลูกนะคะ เขียนเลขสองไปสองครั้ง จากนั้นรวมคะแนนค่ะ สามบวกสาม สามบวกสาม สามแล้วสี่ ห้า หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองบวกสองอีกเป็นสิบสี่ ใส่เลขหนึ่งนำสี่ เรารวมคะแนนได้หมดแล้วนะคะ ไปดูค่ะ ข้อสองบอกให้เราเติมคำตอบ ถ้าคะแนนมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่ง เขาให้เราเรียงค่ะ อันนี้เอาคะแนนมากสุดก่อนนะคะ สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง มากที่สุดคือสี อ้าว มากที่สุดคือ ถูกต้องสีเหลือง เขียนเลขหนึ่งไว้ตรงสีเหลืองเลยค่ะ ลำดับที่หนึ่งมากที่สุด ต่อไป เหลืออยู่สามสี อะไรมากที่สุดคะ สิบเอ็ด สิบ กับ สิบสาม สีเขียวนั่นเอง เป็นลำดับที่สอง ต่อไปเหลือสองสี สีแดงกับสีฟ้า อะไรมากที่สุด สีแดงมากที่สุดเป็นลำดับที่สาม และสีที่น้อยที่สุดคือสีฟ้า อ่าเป็นลำดับที่สี่จากนั้นเรามาเติมคำตอบได้เลยค่ะเขาถามว่าสีแดงได้เป็นลำดับที่สามเขียนเลขสามลงไป สี เขียวเป็นลำดับที่สองเขียนเลขสองลงไป สีฟ้าได้คะแนนเป็นลำดับที่สี่เขียนเลขสี่ลงไป สีเหลืองได้คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งเยอะที่สุดเลยค่ะข้อนี้เป็นคะแนนมากที่สุดนะคะต่อไปเป็นคะแนนน้อยที่สุดให้เป็นลำดับที่หนึ่งน้อยที่สุดนะคะข้างล่างนี้น้อยที่สุดเราไปนับดูค่ะ คะแนนที่น้อยที่สุด อ่าอะไรคะสิบน้อยที่สุดคือสีฟ้าเขียนไว้ค่ะเป็นลำดับที่หนึ่งที่น้อยที่สุดนะคะต่อไปเหลือสิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่น้อยที่สุดคือสิบเอ็ดถูกต้องไปเขียนเลยค่ะสิบเอ็ดเป็นลำดับที่สองต่อไปเหลือสองสี เหลือสิบสามกับสิบสี่น้อยที่สุดคือสิบสามเป็นลำดับที่สามและสิบสี่มากที่สุดแต่เป็นลำดับสุดท้ายเพราะให้เรียงจากน้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสีแดงได้อันดับที่เท่าไหร่ไปดูค่ะที่เราเรียงไว้สีแดงได้อันดับที่สองเขียนเลยค่ะอันดับที่สองสีเขียวได้อันดับที่สามเขียนเลยค่ะ ต่อไปสี ฟ้าอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยที่หนึ่งเพราะน้อยที่สุดค่ะเขียนไปค่ะเลขหนึ่งต่อไปสีเหลืองได้อันดับที่สี่เพราะว่าสีเหลืองได้คะแนนมากที่สุดนั่นเองข้อข้างล่างนี้เป็นคะแนนน้อยที่สุดนะคะ แบบฝึกหัดก็จบลงไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ